สวัสดีครับ วันนี้เราพาทุกท่านมาอยู่ที่เขื่อนดินอำเภอท่าปา จังหวัดอุตรดิตถ์ครับ ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คของอำเภอท่าปาเลยครับ แต่วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับศิลปวัฒนธรรม พื้นบ้านที่ยังคงอยู่ นั่นก็คือฟ้อนมวยเจิงนั่นเองครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปเรียนรู้กับผู้เฒ่าผู้แก่ ที่ได้สืบทอดศิลปวัฒนธรรมนี้มา จะเป็นอย่างไร เชิญติดตามได้เลยครับ
Let's go. Hey. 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 Hey.
สวัสดีครับลูกทุกท่านนะครับ มาวันนี้ก็หมู่ลูกหมู่หลานเนาะก็เลยมาสัมภาษณ์ตาโต ผมคือจื่อโต นามสกุลที่มา อยู่บ้านเลขที่ 2 ตำบลจริมอำเภอท่าผาจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ ก็เลยมาสอบถามพ่อครูผมก็ได้ผ่านเป็นเด็กมานี่ผมก็เรียนมาตั้งแต่น้อยนะครับนะเรียนมวยเจิงตีกองปูจาทำกองยาวทุกสิ่งทุกอย่างครับเอาหมดเป็นวัฒนธรรม ผมก็เลยสร้างสรรค์ให้สืบทอดให้เด็กนะอ่อนให้ได้หู้ได้หูจักครับ ผมก็กราบขอบคุณที่ว่านักศึกษาทุกคนที่ได้มาถ่ายทำผมไปนะครับ ผมก็กราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีครับคุณปุตโตนะครับ
ครับ ครับครับ
วันนี้เดี๋ยวผมจะมารบกวนสอบถาม
ครับ
ประวัติความเป็นมาของมวยเจิงว่ามีความเป็นมาเป็นอย่างไรเนี่ยครับ ก็อยากจะสอบถามปุตโตสักเล็กน้อยครับ
ครับคืออีเนาะเอาตับเป็นเนี้ยแล้วเนาะ
ครับ
คืออีมวยเจิงนี่มันดึกดำบรรพ์เนาะมาจากพ่อแม่ไอ้พ่อหลายๆคนนี่แหละคือว่าการที่จะทำนี่เขาต้องเอาครูเอาครูจากลูกพี่นะพ่อครูมันจะมีขันเงิน12 บาท
ครับ
สวยอีกสวยหมากสวยปูสวยเจียน
ครับ
เหล้าหนึ่งขวดไก่สองตัวชำแหละแล้วก็ผ่าทั้งหลัง
ครับ
มาปิ้งมาเฮอลูกพี่นะมาทำงานทันคือ7 วัน7 วันเดี๋ยวเขาไปตีมวยทีอย่างนะ 7 วันทีนี้พ้น7
ครับ
วันเขาก็ปลดขันปลดขันก็นี่แหละประวัติของมวยเหนือมวยเจิง
แล้วก็มาถึงหัวข้อนี้นะครับ ว่ามวยเจิงเนี่ยทำไมถึงได้อนุรักษ์ไว้ครับคุณตา
คือว่าจะได้เนาะ รุ่นก่อนรุ่นอย่างเขาบละเนาะเขาก็เลยสืบทอดไปเลยครับ
ครับ ครับ
บอกว่าใครจะให้สมัครทำนั่นทำนี่ก็มาสมัครที่คนนั่นท่านละ
ครับ
อยากแบบผมเนี่ยเขาต้องสมัครสืบทอดไว้
ครับ
บ่คือเท่ง
คือ
ประวัติเก่า
เป็นภูมิปัญญาของพื้นถิ่นเราก็อนุรักษ์ไว้
แม่นแล้วครับ แม่นละ
ครับ
ถูกต้องเลย
อืมแล้วมวยเจิงเนี่ยเราจะเล่นกันในงานอะไร
งานบวชพระ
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 อ๋อ คือถ้ามีงานบวชพระที่ไหนก็ในท่าปาเนี่ยเราก็จะไปเล่นกันใช่ไหมครับเราไปแสดงกัน
ครับ ไปเล่นกันเขาจะหาไปนะ
ครับ
ถ้าเป็นบ้านอื่นนะถ้าบ้านเดียวเขาไม่หาหรอกเราไปตีเอง
ครับ ครับ อืม เหมือนเป็นการถวายนาคเป็นพุทธบูชาไปในตัว
ครับครับ ถูกต้อง
ครับ แล้วประโยชน์ของการรำมวยเจิงเนี่ยมันได้อะไรได้พละกำลังร่างกายออกกำลังกายอะไรเงี้ย
โอ้หลายอย่างครับพละกำลังไรทำร่างกายอะไรได้หมดเลยครับนะ
ครับ ใช่ครับเหมือนเป็นออกกำลังกายด้วยอะไรด้วยใช่ไหมครับ
เอาครูด้วย
ครับเอาครู
ไปมาแบบจำเนี่ยตัวของเรานะไปไหนเราก็เสก
ครับ ครับ
เป็นแบบนี้แหละมวยเชิงเขา
อืม
มันดีผมว่า
ครับ
คือว่าสืบทอดไว้ วัฒนธรรมเก่าไม่เสก
แล้วเด็กเด็กรุ่นใหม่เนี่ยมีมาเรียนบ้างไหม
โอ้มาผมไปฝึกให้เขาเขามาหาผมก็ไปฝึกที่วัด
อืม
โรงเรียน
ครับ
หรือว่าสถานที่ที่กว้างๆ
ก็เพื่อที่จะไม่สูญหายเนาะเราก็ต้อง
ครับบ่เฮือสุนไทย
ให้เด็กน้อยละอ่อนน้อย
ครับ
อ่านอนุรักษ์ไว้ครับ
แม่น ครับ จากนั้นไปหมดทันเขาก็จะสืบทอดจากนั้นไปอีกเนาะ
ใช่ครับครับผม
สืบจากครูเก่าครูตายครูปลายครูยังอีเขาว่านะ
ครับ เพื่อที่จะไม่ให้สูญหายเนาะ
สืบทอด ครับ
แล้ว <clears throat> คุณปู่เนี่ย มีตั้งแต่เด็กอะวัยรุ่นมาเลยอะ
ครับ
ฝึกมวยเจิงมามีประวัติ
ครับ ผมเรียนมาตั้งแต่เด็กนะ
บ้างไหม อ๋อครับ
สืบทอดจากปอมาตั้งแต่เด็ก
ครับอ๋อ
นี่ยังบ่เกิดนะ
อ๋อ
นี่มาเกิดวันใหม่
ครับ ครับ
ผมอยู่บ้านเดิมอยู่บนหวยตา
อ๋อคือคุณพ่อของคุณปู่เนี่ยเป็นผู้รับมาแล้วก็มาถ่ายทอดคุณปู่อีกทีนึงครับ
นะ รับมา ครับ นั่นละ
เดี๋ยวลำดับต่อไปนะครับเราจะมา ดูพิธีไหว้ครูบอกกล่าวครูเพื่อที่เราเนี่ยมาขอความรู้จากคุณปู่เนาะเดี๋ยวให้คุณปู่
ครับผม ครับ
พาทำพิธีไหว้ครูหน่อยนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
เทวดาอยู่บนฟ้าของมาส่งหูเรื่องขันเน้อสาธุจะหมอกขันหมอกอย่างเฮ้อ นี่เป็นพิธี ลุงอย่าขอบคุณกับลูกกับเต้าเด้อ อย่าไปละ อย่าไปทิ้งประเพณีเก่าต่อไปนะครับ นี่ละผมกราบขอบคุณลูกหลานทุกท่านทุกคน อยู่ดีมีสุขเน้อ กำเจ็บอย่าได้มาใกล้ กำไข้อย่าได้มาไกล เหลือเต้วบุตรวดาส่องหูได้งัน ทุกคนที่มานี่นะ อย่าหื้อเจ็บหื้อจน ไปดีมาหลอด ไปฮอดมาถึง คิดสิ่งหนึ่งประการใดขอสมความ ปงความมาดปรารถนา คิดเงินได้เงินอีสอง สิบ ถูกหวยได้เงิน อย่างก็เขาว่า สิบได้เงินหมื่น ตื่นได้เงินแสน วันใดแก่นๆ ได้ 70,000 80,000 เอาละเด้อ